สวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาอยู่ที่ตลาดที่เดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมวยก็จะมาซื้อผักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังฮิตสลัดนะคะ แม่เจอแอปเปิลลูกละเจ็ดบาทจัดมาสามลูกค่ะ หลังจากนั้นก็มารับลูกชายค่ะ เขาก็วิ่งมาบอกแม่แล้วนะคะ ขอเล่นหน่อยนะแม่นะ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนจะเสาร์อาทิตย์แล้วแม่หมวยก็โอเคจัดให้ค่ะเมื่อวานนี้คุยกับน้องซันเดย์ว่าเดี๋ยวแม่จะพาไปกินไก่
เมื่อ
เค เอฟ ซี นะป๊าป๊าโทรมาบอกว่าให้ไปเอาไก่ เค เอฟ ซี ที่โรงงานได้เลย วันนี้บริษัทเลี้ยงหลายครั้งเลยนะคะ
หลาย
เมื่อคิดว่าจะไปทำอะไรไปกินอะไร สักพักได้กินเลยค่ะ เด็กคนนี้ก็คือมีบุญมากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณบริษัทสามีด้วยนะคะ
ยังไง
เพื่อนกลับหมดแล้วน้องยังไม่กลับอีกเลยค่ะ มาดูเวลาสิคะห้าโมงครึ่งแล้วจ้า หลังจากนั้นก็งอนแม่นิดๆนะหนูยังเล่นไม่สะใจเลย หนูว่าจะกลับเป็นคนสุดท้าย ภาพมาอีกทีมาถึงหน้าโรงงานสามีแล้วค่ะ
ตัด
ก็คือป่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆสุนัขเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่วันนี้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะสักพักก็ป๊าป๊าก็เดินออกมาแล้วค่ะ ขอรีวิวขออวดสามีนิดนึงนะคะเป็นพ่อคือให้คะแนน
ความ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เขาไม่ยอมกินนะทุกคนว่าบริษัทจะแจกอะไรนะคะ
ไม่
เขาก็จะเก็บไว้ให้ลูกกับเมียเสมอเลยนะคะ เรื่องความเป็นพ่อแม่หมวยยกให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ เขาจะนึกถึงลูกอันดับหนึ่งเลยนะคะ มาก่อนเสมอสิ่งอื่นใดเลยค่ะเขาก็จะมาแกะให้ดูเป็นไงลูกน่ากินไหมป๊าป๊าขอไปกินสามชิ้นนะ
แล้วเขา
เขาก็จะขอบคุณป๊าป๊า เขาบอกขอชิมหนึ่งชิ้นก่อนได้ไหมป๊าป๊า ป๊าบอกโอเคได้เลย เขาบอกขอชิมด้วยกันไหม เขาก็จะมีการหอมกันเกิดขึ้นนิดนึงนะ เขาก็เติมกำลังใจสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ
ความ
ขอแค่ลูกกินอิ่มนอนหลับแค่นั้นเองค่ะ ตัดภาพมาอีกทีถึงบ้านไม่ยอมอาบน้ำเลยค่ะ แม่หนูขอจัดเลยครับหกน่องเต็มๆ แม่บอกโอเคได้เลยไปเรียกย่ามาทานด้วยนะขอบคุณลุงแดงด้วยนะคะ
ต้อง
คุณลุงแดงให้มาอีกหนึ่งกล่องใหญ่เลย น้องซันเดย์บอกว่ากินได้ถึงพรุ่งนี้เลย ขอบคุณลุงแดงมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นคุณย่าก็จะมาทานด้วยนะ นี่จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของแม่นะคะ แม่ไว้กินตอนกลางคืนนะคะ แม่ทำงานตอนกลางคืนเนาะ น้องซันเดย์ก็บอกแม่หนูจะแบ่งไว้กินอีกพรุ่งนี้ อ่าโอเคได้เลย ย่าก็มากินด้วย ย่าก็บอกว่าเอออร่อยดีนะลูก ตอนที่ยังร้อนๆ ถ้าไม่ร้อนก็คือไม่อร่อยนะคะ ทุกคนก็ต้องเอาไปเวฟอีกนิดนึง ตัวใหญ่กว่าย่าแล้วทุกคนดูสิ หน้าใหญ่กว่าย่าอีก เด็กยักษ์มากๆเลย ไปแย่งย่ากินอีกนะทุกคนตอนท้ายนะคะ ไปดูคลิปได้เลยความสุขของคนอื่นไม่รู้อยู่ที่ไหนนะคะ แต่ความสุขของแม่หมวยก็คือเห็นครอบครัวได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ แม่หมวยก็จะใช้แรงกายแรงใจทั้งหมด
แม่
หาเงินมาเพื่อซื้อกับข้าว แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวนะคะ แม่หมวยก็จะเป็นมนุษย์แบกนะ
แม่
เพราะว่าแม่หมวยก็จะเลี้ยงทุกคนเลยคุณยาย
เลี้ยง
คุณพ่อ คุณแม่ น้องสาว น้องชายนะคะ ก็คือความรับผิดชอบเยอะมากๆ นี่ก็จะเป็นกุ้งของน้องซันเดย์นะคะ ซื้อมาห้าสิบบาทได้สิบเอ็ดตัวนะคะ แล้วก็ป๊าป๊ากินหัวไปจ้า ผัดผักใส่หัวกุ้งค่ะ <laughs> ลูกกินตัวนะคะ เรากินหัวก็คุณย่าก็คือทำต้มไก่ใส่ใบมะขามก็คือน่ากินมากทุกคน
พอ
คุณย่าทำอาหารอีสานก็คือน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมวยจะไปทำน้ำพริกกะปิเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็ตำตามสูตรใครสูตรมันเลยนะคะ แม่ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เปรี้ยวหวานกำลังดีนะ ไข่เจียวก็ต้องมาสิคะ น้ำพริกกะปิต้องคู่กับไข่เจียวเนาะ ก็คือใส่รสดีปรุงรสไปตามใจชอบเลยค่ะ แม่ก็แอบใส่ต้นหอมผักชีนิดนึง ไข่เจียวฟูๆกรอบๆเป็นยังไงบ้างคะ อาหารง่ายๆสไตล์แม่หมวยค่ะ วันนี้ไม่ทำยุ่งยากนะคะ ไข่เจียวน้ำพริกกะปิต้มไก่บ้านอุ๊ยไม่ใช่ไก่บ้านสิไก่ธรรมดานี่แหละของคุณย่านะคะ โอ้โหฟูมากๆเลยไข่เจียว มีหน่อไม้นี่แหละค่ะแม่ก็เลยอยากกินน้ำพริกกะปิ
ค่ะ
อาหารเย็นวันนี้ก็จะประมาณนี้เลย วันนี้ป๊าป๊าบอกว่าไม่ต้องรอนะกินไปเลย
ค่ะ
มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ น่าทานไหมเอ่ยทุกคน กับข้าวบ้านเราวันนี้ง่าย ๆ แต่อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ หลังจากนั้นยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ อาบน้ำเสร็จไปเตะบอลกับลูกชายมาหนึ่งชั่วโมงก็มาพับผ้าค่ะหน้าที่แม่ศรีเรือนเห็นพื้นไหมคะ
ค่ะ
แม่ดูดฝุ่นไปค่ะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปนะลืม
ค่ะ
เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าแม่สบายแม่ไม่ได้สบายนะจ๊ะตั้งแต่ตื่นจากที่นอนก้นยังไม่ได้นั่งพื้นเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ละวันเนาะ
ภาพอีกทีป๊าป๊าเลิกงานมาแล้วไปเหมาผลไม้มาด้วยจ้า หลังจากนั้นก็ชวนป๊าป๊าไปซื้อน้ำสลัดนะคะ ช่วงนี้แม่ก็จะอินกับน้ำสลัดนิดนึง รสชาติเมื่อสักครู่คืออร่อยมากเลยนะเดี๋ยวแม่จะลองแบบใหม่นะคะ
นะคะ
แบบน้ำใสบ้างนะคะ แบบซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะ ช่วงนี้แม่ก็จะฮิตเป็นพักๆนะคะ ได้มาเรียบร้อยค่ะสองอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาสลัดของแม่นะคะทำเองนะคะ
คะ
ถ้าซื้อเอาก็จะราคาแพงนิดนึงนะคะ ถ้าทำเองก็จะได้กินหลายวันจ้าตู้เย็นมาก็คือผลไม้เยอะมากๆเลยนะคะ
เปิด
ซื้อพร้อมกันเลย แม่หมวยก็ซื้อแอปเปิลมาปู่ก็ซื้อแก้วมังกรป๊าป๊าก็ซื้อเงาะมาอีก โอ้โห ผลไม้เต็มตู้เลยค่ะ แม่นี่ฟินสุดๆเลยจ้า
หลังจากนั้นลูกกับพ่อก็ไปต้มมาม่านะคะ ลูกชายก็จะกินมาม่าแห้งแล้วเขาก็จะดูการ์ตูนไปด้วยจ้า
หลังจากนั้นป๊าป๊ากับแม่หมวยก็จะมาทานข้าวด้วยกันนะคะป๊าป๊าก็จะกินมาม่าส่วนแม่หมวยก็จะกินข้าวนะคะสุขของเราก็คือกินข้าวพร้อมกันประมาณนี้จ้า
คะ ความ
ถ้าวันไหนป๊าป๊าไม่ทานข้าวเขาก็จะบอกว่าไม่ต้องทำกับข้าวเผื่อนะไปจะกินต้มมาม่า
กับ
คือเขาเป็นคนที่ชอบกินต้มมาม่ามากเลยทุกคนนะ
เมื่อก่อน
อยู่กันสองคนก็คือเขากินได้ทุกวันเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออยู่กันหลายคนก็เลยทำกับข้าว เขาก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยนะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยกำลังใจให้ครอบครัวของแม่หมวยด้วยนะคะ
เป็น
กินเสร็จก็จะมาล้างชามนะคะ ก็จะมากินผลไม้กันค่ะ พอลูกก็จะไปเล่นเกมนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ ฝันดีจ้า